อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่ค้าจะมาขายอะไรคะ
พิซซ่า
พิซซ่ามีกี่หน้า
หนึ่งหน้า
โอ้หน้าอะไรคะ
ปูอัดกับ
ปูอัด
ปูอัดกับไส้กรอก
อ๋อปูอัดไส้กรอกแล้วอันนี้อันนี้ใครอ่ะ
พ่อค้า
พ่อค้าพ่อค้าพ่อค้าขายอะไรครับ
พ่อ พ่อ ก็มาช่วยแม่
ไม่บอก
ไม่บอกอ่ะเร็วๆทำพิซซ่าให้หน่อยสิ
ค้า พี่โดไม่มีมี
หิวแล้วเนี่ย
พี่ค่ะ
ถุงมือด้วย
เออ
มีถุงมือเอาไว้กันไว้
พี่น้อง
อ๋อการ
ร้อน
นี่ไง
ร้อน
นี่ไงต้องประกอบด้วย มันจะเป็นรถโรงพยาบาล
เนาะ
มันจะเป็นแบบแบบเป็นรูปโรงพยาบาล
โก
นี่ค่ะมีกุญแจด้วย
อ๋อกุญแจ
กุญแจแต่มันเป็นรถ
อ่ะหิวแล้วเนี่ยแม่ค้าเร็วๆที่ทำพิซซ่าที่หิวมากเลย
โอ้ยหิวจัง
ได้สิได้สิไม่มีปัญ
หิวหิวหิว
บ้า
ไหนพิซซ่าเสร็จหรือยังเนี่ย
ยังเพิ่งประกอบเอง
อ๋อประกอบเอง
เอ้า
ต้องอบไหมเนี่ยแม่ค้า
ที่ ฮะ
พิซซ่านี่ต้องอบไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องอบเหรอกินได้เลยเหรอ
แต่แต่อบแค่สองนาทีเท่านั้นเอง
อ๋อสองนาที
เอ้าแล้วคนนี้มากลัวหรือมาเล่นเนี่ยฮะ
ต้อง
พ่อขา ไอพ่อขาบ้า
เอาแห้งแล้ว
เอาทำดีๆสิงั้นฉันจะไม่กินแล้วนะฉันจะไปแล้วนะ
ก็พ่อขา
ฉันไม่ซื้อแล้วนะ
นี่ ก็พ่อขานี่นิ่งเนี่ย เอ้ยพ่อเตรียมพ่อขาออก อ้าวติดกับด้าน อ้าวโดน
ไปแล้วพ่อค้าหนีแล้ว เอา
ไปเอาอบไป
เสร็จยังหิวแล้วเนี่ย
ยัง
ให้พ่อค้าชิมก่อนดิพ่อค้าอร่อยไหม
อ่ะแต่
อร่อยไหมพ่อค้าอร่อยไหม
ขอกินหน่อย
เอาอันนี้มาก่อน มันตรงกลางมันจะไม่มีตรงกลางแบบแบบมันจะเป็นซอสตรงกลาง
อ๋อ
ถ้าตรงกลางมันหายไป
หายไปไหนอะ
นี่ค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
มันจะเป็นแบบนี้
อ๋อพิซซ่านี่น่าจะอร่อยนะไหนแม่ค้าชิมให้ดูหน่อยสิ
มันยังไม่ได้โอมัน
กี่บาทอะแม่ค้ากี่บาทอะ
มันไม่โอบ
กี่บาทอะ
แค่ห้าบาท
ห้าบาททำไมถูกจังเลย
อ้าวพ่อครับ
มาละมาละพ่อค้าอันนี้ขายอะไรเนี่ยอะ
ปิดรถ
ต้องต้อง ต้องอบกี่นาทีอะแม่ค้าพิซซ่า
สอง
สองนาทีกินได้เลยใช่ไหม มาละพ่อค้าจอมป่วน <laughs> อ่ะเสร็จยังอะหิวแล้วเนี่ย อ๋อ อร่อยไหมคะ
ยังไม่ได้เอาออกเลย
อืม นี่แม่ค้าได้ตังค์แล้วแม่ค้าจะไปทำอะไรอ่ะเอาเงินไปทำอะไร
เอาไปแอบซื้อของเล่น
อะไรนะ
เอาไปแอบซื้อของเล่น
ซื้อของเล่นอะไรอ่ะ
ของเล่นอะไรก็ได้ ของเล่นอะไรก็ได้ไปซื้อกระปุกออมสิน
<laughs> โอ้ใส่ออมสินก่อนหรือเปล่า นะ
นี่ค่ะพิซซ่า
โอเคอร่อยไหมอ่ะ
มันไม่อร่อย
เสร็จแล้วโอ้พิซซ่านี่น่าจะอร่อยมากเลยนะ โอเค
ไม่โอเค
ว้าว
ตุ๊ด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 
โอเค พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย
แม่ค้าจะไปนอนละ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย กดกดกดไอ เอาพ่อค้าชมกวน
บ๊ายบายครับ
เบนเทน
เบนเทนอะไร เนี่ย